เหมือนจะเริ่มเชื่องแล้วดูนั่งด้วยนั่งด้วยโอ้โห อย่างแรกที่เจอ อย่างแรกนะเจอไม้เท้าแปลกๆอันนึง วางอยู่หน้าบ้านนะ เฮ้ย ชุดนี้ เฮ้ยมันชุดองครักษ์ไม่เหรอวะ มันชุดองครักษ์นี่ ผมว่านะ ตรงนี้เป็นที่กบดานพวกองครักษ์ตัวปลอมหรือเปล่า มันสร้างที่พักแบบว่า อยู่ในป่าลึกหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่าผมอาจจะยังไม่รู้ความจริงนะตอนนี้ ที่เห็นตอนนี้คือชุดองครักษ์ เดี๋ยวผมจะไม่คิดไปเองดีกว่าอาจจะเป็นแบบชาวบ้าน ครับทุกคนสวัสดีครับพี่ๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมเดินทางมาจนเจอบ้านหลังนี้ทุกคนนะเจอไหม ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ยังไม่มี วี่แววหรือว่า ใครจะกลับมาที่นี่เลยนะทุกคนนะ ผมพยายามดูซ้ายดูขวาตลอดเวลา อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่ผมว่ามีคนอยู่แน่ๆแหละเพราะมีทั้งหมาทั้งไก่ อยู่ที่นี่นะ ซึ่งผมคิดว่า อาจจะเป็นชาวบ้าน แต่ผมอยากรู้ว่าชาวบ้านคนไหนพักที่นี่ผมอาจจะรู้จักหรือ อาจจะขอพื้นที่เขาในการมาพักผ่อน ทำความรู้จักกับเขานะ ซึ่งผมคิดว่ายิ่งเรามีมิตรมากเท่าไหร่มันยิ่งดี ผมอยากรู้ที่มาที่ไปบ้านนี้มากๆเลย คือมาสร้างในป่าหลังเดียวนะ โดดๆหลังอยู่ในป่าลึกแบบนี้นะแล้วก็เหมือนเขาเอาหมากับไก่มาเลี้ยงที่นี่ ตัดห่างจากโลกภายนอกหรือเปล่า <coughs> มันจะมีบ้านหลังเก่าเขาที่เขารื้อไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอ้โหมะละกอดกมากพี่ดิ มะละกอดกมากนะทุกคนนะ แต่ครับทุกคน ที่ผมบอกว่าได้กลิ่นคาวพวก มันพวกเนื้อพวกเลือดเนี่ย แรงจริงๆนะทุกคน กลิ่นแรงมากๆนะ กลิ่นแบบแรงผิดปกติ เสียงเหมือนคนเดินเลย ไม่รู้เจ้าของบ้านจะกลับมาเมื่อไหร่นะ แต่ผมได้กลิ่นที่แบบ บอกเลยว่ากลิ่นมันแบบฉุนออกมาแบบ น่าจะออกมาจากบ้านแหละไม่ใช่ที่อื่นหรอกกลิ่นน่าจะออกมาจากบ้านแน่ๆพี่ ไม่ใช่ที่อื่นที่ไหนหรอกออกมาจากบ้านชัวร์ๆกลิ่นอะ เดี๋ยวขอนั่งรอดูสถานการณ์แป๊บนึงนะทุกคนนะแล้วจะดูว่าจะมีใครกลับมาหรือเปล่านะขอ ผมขอเดินดูรอบๆบ้านหลังนี้ว่ามีอะไรบ้างนะแต่ขอไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปจับอะไรทั้งนั้นนะแค่ ถ่าย บางจุดให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะทุกคนนะ ไป นี่ก็มีเหมือนเป็นของ ที่เขาวางวางไว้เป็นคอกหรือเปล่าเนี่ยคอกสัตว์เหรอ ทำเหมือนเป็นตารางเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมๆนะ เหมือนเป็นที่เก็บของก็ว่าได้ นี่นะ เป็นคอกสัตว์คอกไก่หรือเปล่าเนี่ยทุกคน อาจเป็นไปได้นะทำเป็นคอกคอกสัตว์นะ ใช่ทุกคนคอกไก่พี่เจอไหม มีไก่ใต้ถุนเยอะ มีไก่ไว้ใต้ถุนนะ ด้านบนก็วางของนะ ตรงนี้เป็นคอกคอกแพะเหรอคอกวัวเหรอ เฮ้ยพี่เขาเลี้ยงสัตว์ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้บ้ากอโคตรดกเลยอะ ดกจริงมังกรเนี่ยทุกคน นี่บ้านหลังเก่าเขาแน่เลย อากาศก็ออกจะครึมๆนะ โหมองไปเห็นวิวเขาข้างหน้าใช่ปะ อยู่ป่าลึกจริงพี่ แต่เขาอยู่แบบว่า ธรรมชาติมากๆนะทุกคน สร้างบ้านบนเนินดิน ผมจะขึ้นไปดูบนบ้านก็ไม่กล้านะ แต่เขากลับมาเขาเจอผมอยู่บนบ้านเขาสภาพแบบ คิดว่าผมเป็นพวกโจรป่าจบแน่ๆอย่างนี้ เหมือนจะมีหมากลับมาอีกตัวนะคนนะ มันจะมีหมากลับมาอีกตัวแล้ว จะขึ้นมานั่งบนบ้านก็ไม่กล้าพี่ มันดูเสียงมัน จะขึ้นไปนั่งก็ไม่กล้านั่งนะกลัวเขาจะหาว่าเสียมารยาทถ้าเขากลับมาทุกคน เป็นบ้านใครกันแน่วะเนี่ย กลิ่นก็ยังแรงเหมือนเดิมนะ กลิ่นคาวทุกคนแรงมากๆนะ ผมดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า พี่ หมายังเห่าไม่เลิกนะทุกคนนะ น้องหมายังเห่าผมอยู่นะ ผมพยายามจะอยู่ให้เงียบๆนิ่งๆสุดนะก็ยังเห่าผมนะเหมือนแบบ ส่งสัญญาณให้เจ้านายมันหรือเปล่าเนี่ย พี่ครับ ทีนี้ มาจ้องหน้าผมทั้งสองตัวนะ เหมือนเหมือนจะเริ่มเชื่องแล้ว เหมือนจะเริ่มเชื่องแล้วดูนั่งด้วยนั่งเนี่ยโอ้โห เหมือนจะเริ่มเชื่องเริ่มไม่กลัวผมแล้วนะ อย่างแรกคือทำให้หมาเชื่องก่อนแล้วผมจะค่อยไปนั่งไปหา ดูชะเง้อมองบริเวณหน้าบ้านดูนะแต่ไม่ขึ้นบ้านนะ เผื่อเจออะไรแบบ แปลกๆ ไปผมขอไปเดินสำรวจรอบๆบ้านดูว่าเผื่อมีอะไรแปลกประหลาดแล้วก็ ถ้าเจออะไรผิดสังเกตผมจะมาพูดให้พี่ซีฟังนะครับผมขอตั้งกล้องตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อเก็บหลักฐานว่าถ้ามีอะไรขยับเขยื้อนบนบ้านผมจะได้กลับไปมองย้อนหลังเห็นนะทุกคนนะ ทุกคน อย่างแรกที่เจอ อย่างแรกนะ เจอไม้เท้าแปลกๆอันนึง วางอยู่หน้าบ้านนะ เป็นไม้เท้าของคนแก่หรือเปล่า นี่นะ อย่างแรกที่เจอนะ เดี๋ยวขอไม่ยุ่งเกี่ยวนะ ขอวางตรงนี้นะ ตอนนี้ผมได้กลิ่นพวกสาบคาวจากของสด กลิ่นพวกเนื้อสดขาวๆพวกเลือดสดๆอะ แรงมากๆนะ ออกมาจากบ้านหลังนี้นะ ทำไมที่นี่หมาเยอะจัง มันผมเจอหมาด้านหลังนู้นอีกตัวนึงนะ เดินกลับมา ผมพยายามหาดูว่าเจ้าของบ้านจะกลับมากับหมาหรือเปล่า แต่ก็ไม่เจอนะ ผมได้ยินมันเสียง เสียง ใครร้องไห้วะ หรือว่าที่หมามันเห่ามันไม่ได้เห่าผมหรือเปล่า มันเห่าบุคคลที่สองเปล่า เฮ้ยพี่ เฮ้ย ชุดนี้ เฮ้ย มันชุดองครักษ์ไม่เหรอวะ มันชุดองครักษ์นี่ ผมว่านะ ตรงนี้เป็นที่กบดานพวกองครักษ์ตัวปลอมหรือเปล่า มันสร้างที่พักแบบว่า อยู่ในป่าลึกหรือเปล่า หรือว่าไง หรือว่าผมอาจจะยังไม่รู้ความจริงนะตอนนี้ ที่เห็นตอนนี้คือชุดองครักษ์ เดี๋ยวผมจะไม่คิดไปเองดีกว่า อาจจะเป็นแบบชาวบ้าน เก็บเจอในป่าหรือว่ามาเก็บไว้ตากหรือเปล่า หรือว่า พวกมันมาบังคับให้ชาวบ้าน คนที่อยู่ที่เนี่ยเจ้าของบ้านอะ ออกจากบ้านไปหรือเปล่า อารมณ์เหมือนมา มายึดบ้านหลังนี้เป็นของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผมไม่เจอใครเจอแค่ชุดองครักษ์เนี่ย ผมไม่กล้าขึ้นบ้านนะไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้คือองครักษ์อยู่ที่นี่แล้วแน่ๆแหละ เพราะเสื้อผ้าอยู่นี่นะ ทุกคนหรือว่า หรือว่า เจ้าของบ้านหลังนี้เป็น องครักษ์ตัวปลอมหรือเปล่า เหมือนช่วงนี้โดนตามล่าตัว ก็เลยหยุด เอาเสื้อผ้าตากไว้โดยที่แบบไม่คิดว่าผมจะมาถึงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมคิดในแง่ของผมนะ แต่ความเป็นจริงผมไม่รู้เป็นยังไง แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ในป่าปริศนามากๆอยู่หลังเดียว อยู่ในป่าลึกหลังเดียวนะ แล้วก็ที่ผมได้กลิ่นทับสาบขาวๆผมไม่รู้ว่ากลิ่นมาจากตัวอะไรยังไง แต่จากบ้านหลังนี้แน่ๆนะพี่ ผมเริ่มเจออะไรแบบแปลกๆขึ้นมา โดยเฉพาะเสื้อองครักษ์แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบ ผู้หญิง กำลังร้องไห้ ลอยผ่านหูไป ผ่านๆนะ ไม่ใช่ว่าจะได้ยินเสียงชัดขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะเอากล้องไป ถ่าย พี เอฟ ซี ดูรอบๆบ้านว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ชุดนี้ผมจะ เก็บไว้ที่เดิม ผมจะไม่เอากลับไปเพราะผมไม่รู้ว่า ชุดนี้เป็นของใครยังไงนะ ไปไปดูกันรอบๆบ้านเป็นไง แต่มันเลี้ยงสัตว์ได้ดีมากทั้งหมาทั้งอะไรเนี่ย มีผ้าถุงทุกคนเจอปะ ผ้าถุง เมื่อกี้ชุดองครักษ์ แขวนอยู่ตรงนี้ทุกคน บริเวณนี้นะผมจะเก็บที่เดิมนะ ชุดองครักษ์อยู่ตรงนี้นะตอนแรกอะ รอบบ้านไม่ไม่ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ ถึงผมจะเอากล้องส่องมาทางบ้านแต่ว่าสายตาผมมองไปทางอื่นนะ เพื่อให้แน่ใจว่าผม ไม่โดนแอบมองอยู่ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะ ผมเข้าใกล้บ้านขึ้นมากขึ้นนะทุกคนนะ ผมเข้าใกล้มากขึ้นละยิ่งยิ่งเข้าใกล้มากขึ้นความเสี่ยงยิ่งตามมานะ ไม่มีใครอยู่จริงๆณตอนนี้นะแต่ว่าผมไม่รู้มันออกไปไหนหรือว่าหนีออกไปแล้ว ได้ยินเสียงมันมีการสับไม้อยู่แต่ไม่รู้ทางไหนนะ อาจจะเป็นในป่าหรือเปล่า เห็นเบาะแสคือมีชุดองครักษ์ แขวนอยู่บริเวณหลังคาข้างบ้าน ผมเริ่มจะคิดแล้วว่าที่นี่เป็นที่กบดานพวกองครักษ์ ตัวปลอม หรือเป็นขององครักษ์เอกหรือเปล่าวะ ผมได้กลิ่นสาบๆเหม็นๆนานๆแล้วยังไม่หายอีกทีนะ กลิ่นน่าจะมาจากบ้านนี่แหละ แต่ว่าสงสัยที่มีไม้เท้า ไม้เท้านี่เป็นของคนแก่หรือเปล่า คนแก่เคยอยู่ที่นี่นะแต่ว่าไม้เท้ามันตกอยู่กับพื้นนะ เกิดอะไรขึ้นนะ หรือ ที่นี่ เป็นบ้านของคนลับแล หรือไง ผมคิดไปต่างๆนานานะ ผมว่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับ น้องชายผมดีกว่าชายกิจแล้วก็บอกให้ผู้นำมาดูที่นี่ดีกว่า เพื่อมีเบาะแสเพิ่มเติม ผมว่านะ จะดีกว่าเพื่อจะได้แบบช่วยกันมาดูว่าที่นี่เป็นของใครกันแน่นะทุกคนนะ ผมว่าไม่ใช่ปกติละมีเสื้อผ้าองครักษ์แขวนอยู่ด้วยทุกคน มันไม่ใช่ปกติอะทุกคน